สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ออกจากวัดมาครับ เดินทางไปหนางานต่อครับพี่น้อง ซึ่งห่างจากนี่ประมาณ สองกิโลครับห่างจากวัดครับพี่น้องวนมา ครับมาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ผมขอประทานอภัยอะไร เห็นยังกันนะ คือว่าบ่มีน้ำอาบน้ำมักหลายนึง <laughs> อุ้ยน้ำใสอีหลีพี่น้องกูเพิ่นจกสะนี่ครับดูดขึ้น นี่ครับมาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง สวนแบบงามเลยครับเพิ่นบ่ให้ไปไกลของเพิ่นครับ แม่นครับ
เพิ่นยันลักเอาหมากมันบ่
ส่วนเวทีอยู่พูนครับเวที
โตยังบ่เก่งแข็งแข็งครับตัวแข็งต้องเฮียพาเม่นที่ของเฮียอยู่ เอาขึ้นมาพี่เอก ต่อไฟมานั่น
สุดไป
หึ
เบิดรถออกมาเบิดแค่นี้แม่นบ่คันเดียวแม่นบ่
เมียน เมียนโอ้ยไฟออกจากออกมาคือขั้นนี้ดอกว่าไฟจอดรถ
แม่นบ่ ให้ผมต่อไฟแม่นบ่บัดนี้
นี่เพิ่นว่า เฮามาต่อก็ได้ตัวยังต่อต่อเฮาก็ได้
เออ
เออสิไว้ปากให้แล้วก็ต่อต่อต่อกันไป
มันมีปลั๊กบ่อยู่นี่
มีมีมันใส่เครื่องปั่นไฟพออยู่
ใส่เครื่องปั่นไฟ
เมียน
มั่นใจบ่ว่าพอ
อ๋อใส่เครื่องปั่นไฟยังไงก็พอ
แสดงว่าบ่มีรถออกมารถออกมาปลาขั้นเดียวมันบ่นี่เด้บ่งอาบน้ำให้ว่าบ่มี โอเคครับเดี๋ยวเฮา ฮะ บ่
ของน้ำร่วมไหม
ห้องน้ำร่วมเด้ <laughs> นี่
เดี๋ยวถามรถเอก่อนบอลจะเข้าเข้าอย่าผ่าเธอถามรถเอก่อน
เดี๋ยว ฮะ
ถ้าที่เราออกมารถเอเดี๋ยวรถเอขั้นเดียวนี่ต้องลุ้นว่ารถเอจะออกมาบ่ รถเอออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวจะเดินออกให้เราจอดอยู่นี่อีก ไปเอาเกียงหน่อยเข้ามาหน่อยดิ
คุณครับเวทีครับ
ใครเดี๋ยวนี้ เอาได้อีก โอ้ย ตรงข้าเบียร์ไม่ฟังในเบียร์
ไม่เพิ่นว่านแหแป๊บเดียวเลยเพิ่นอยู่เบิดมือเนาะ
โอ้ยได้ไหมบัด
อีหลีติฟังไป
เมื่อวานนี่ก็ได้
ได้ยินบ่นี่
เมื่อวานก็ได้กินเลย
เด้ห่วยเขาก็บ่ได้กินน้ำหมอ
นั่งเผาเมียหันก็บ่ได้กินแล้ว
โอ้ยกับบ่เอิ้นเนาะ
ออกมาแต่ว่านเด้
บาย
มีไผเอิ้นเนาะ
โอ้ยธรรมดา บ่มีหงบ่มีแหเลยครับพี่น้องแค่จมม่นขึ้นมาขึ้นมาเลย
เขาจับเอาอยู่หินนี่แหละมันอยู่ในหลืบหินสิเอาแหใส่เคยพี่พวกข่อยมีแหจักเทียอยู่ติ
แม่นครับอยู่ในหลืบหิน
ไปจับเอานี่ก็ได้เดี๋ยวนี้
สุดยอดครับ
ขวดเรียกขวดมาขวดสติ๊ก
บ่ตัวแต่ยามนอนหลับพี่น้อง
หาเลยบอกให้หาไหม
<laughs>
เครื่องรถแหม่
บ่ต้องบอกว่าสิเสีย
เว้าจั่งใดคนก็เชื่อเบิดเด้อพี่น้อง
บ่สิเสีย นั่นละนั่นละ
เอ้ย
อืมความความนี่
ไอ้
อันนี้ของนี่มันจะบ้านเจ้าภาพเพิ่นดีนี่เพิ่นจะเป็นเพิ่นดีว่ะ
อืม
เพิ่นแต่งให้หมดเลยปลากับปลาเพิ่น
เพิ่นเบิด
ของเพิ่นหมดเชียงกับของเพิ่น ใส่น้ำกันแม่รถเสียง จังหอม ข้าวข้าวหูข้าวข้าว
ปู๊ตัวใหญ่คักเนาะ
<coughs> ข้าว
ปู๊เจ้าคือเอา เกลือคักแท้ล่ะขี้ดิน
โอ้เป็นหยังหลังเขาไหม เดี๋ยวตัดจิ้มเขานะ
หัวมันต้องพาขึ้นมือนั่นเด้อหัวจังแซ่บกิน
นั่นว่ะ
หัว หัวกับไข่กับไข่มันเอาไว้เฮา
เออ แล้วเขาได้ถามหาใครอยู่นะ
เอาเขาบ่มากินน้ำเฮาดอกมื้อนี้ซุ่มนั่น
มา
มาอยู่บ่
รู้ละเจ็บผมเขาละ
มาดอกมาบ่
มามาล่ะคนที่เว้าเนี่ยมา คนเว้าอยู่เนี่ยล่ะมา
กินสามทุ่มบ่ได้เขาบ่ได้กินเดี๋ยวนี้นะ
ขันดังๆเลยเด้อไก่มื้อเนี่ย
ไม่คันให้ดอก
ข่อยบ่ได้กินเดี๋ยวนี้นะข่อยสิกินสามทุ่มยังวะ
แต่ว่าได้กินลาบปลาว่าเฮ็ดหยังก็ได้ว่ามื้อนี้
เสียใจข่อยสิกินสามทุ่มพุ่น
ไก่ไก่ลืมแกะ
ยามใดนักดนตรี กินห้านข่อยจังสิปรุง
ตาไก่เป็นหวัดหนา
เราเราว่า ข่อยยอมลางานเพื่อถ่ายกินลาบปลานะ
โอ้ยคือว่าซั่น
เออ
มือแขกกับสองคนปุ่นดอก
จันเกลือแล้วเมาแล้วเราเมื่อยแล้วล่ะแล้วบ่นั่นดอก
มือแขกกับสองคนปุ่นดอกเว้ย
เข้าใจข่อยหูจักจะว่าเจ้าเป่าแรบ่เป่าแร
โอ้ เขาจำ <laughs>
เบิ่งละบานี้แม่เปิดพอแล้วถ่ายคลิปเลยโอ้ยมีต้องคนถ่ายคลิปเลยฮั่น
อีหยังมาดาม
โอ้ยแม่
มามาดามมาดามมาเบิ่งสวนทุเรียนบ่มาดามมาเบิ่งสวนทุเรียนบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอ้ย
มาดำ
<laughs>
กันสิ้นแล้ว
สภาพมาดามคือสินอนตื่นใหม่เนาะ
เอาก็แบบเวลาหลายไงก็นอนอย่างเดียวยังค่ะบ่สั่งยังนะคะ นอนอย่างเดียว
นี่ครับรถบัสเฮาจอดอยู่ด้านหลังเบิดเลยครับพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังที่มันหางยาวๆนะ
ส่วนเวทีอยู่ด้านในเลยครับข้ามไปประมาณสองร้อยเมตรครับนี่ครับ เวทีอยู่ฝั่งพุ่นครับ
ซ่อนตัวก็บ่มีติเลยบอลบ่มีซ่อนติบอล
บ่ครับ มีแต่พลาสติก
บ่อีกอันนึงไม่ก็นั่นอยู่ฝากกับมันเงากันนี่บ่บ่อันนี้มันสั่นอันนี้มันคาพี่ฝากสายไฟเข้าไปทางในหุ่นไหมจกเข้าไปในในไหม
ตอกลงกับขาง
มันต่ำโพดอันนั้นมันเงากว่านี้มันสิได้ตอกลงเลิก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ